เป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้แสดงความมั่นใจว่าทีมของเขามีประสบการณ์และความสม่ำเสมอเพียงพอที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้แม้จะตามหลังจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลอยู่เพียงแต้มเดียวก็ตาม เรือใบสีฟ้า รั้งอันดับ 2 ของตารางคะแนนด้วยผลงาน 76 คะแนนจาก 33 เกมตามหลัง ปืนใหญ่จ่าฝูง 1 คะแนนแต่แข่งน้อยกว่า 1 เกมโดยมี หงส์แดง ลิเวอร์พูลรั้งอันดับ 3 ด้วยคะแนน 74 คะแนนจาก 34 เกม กุนซือชาวสเปนเผยในงานแถลงข่าวความพร้อมก่อนเกมบุกเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ในวันอาทิตย์นี้ว่า มันเป็นไปไม่ได้ที่จะเล่นในระดับสูงสุดได้ตลอดเวลาเป็นไปไม่ได้เลย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเมื่อคุณไม่ได้เล่นในระดับที่สูงสุดคงคือความสม่ำเสมอเก็บแต้มและเอาชนะเกมให้ได้ซึ่งโดยปกติแล้วมันจะเกิดขึ้นกับเราในช่วงท้ายฤดูกาลและนั่นเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ประสบการณ์และความสม่ำเสมอคือ 2 ปัจจัยหลักที่เป๊ปมองว่าจะเป็นตัวชี้ขาดความสำเร็จของแมนซิตี้ในฤดูกาลนี้ ประสบการณ์บนเวทีพรีเมียร์ลีกแมนซิตี้ถือเป็นทีมที่มีประสบการณ์ลุ้นแชมป์สูงทีมเรือใบสีฟ้าเคยคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของอังกฤษมาแล้ว 6 สมัยโดย 3 สมัยล่าสุดเกิดขึ้นติดต่อกันในช่วงปี 2018 ถึง 2021 ความสม่ำเสมอแมนซิตี้ขึ้นชื่อเรื่องผลงานที่สม่ำเสมอตลอดฤดูกาลทีมเรือใบสีฟ้าไม่เคยเสียคะแนนง่ายๆ โดยเฉพาะในช่วงท้ายฤดูกาลที่มักเร่งฟอร์มไล่จี้ทีมจ่าฝูงอยู่เสมอ ตัวอย่างในฤดูกาล 2021-22 แมนซิตี้ตามหลังลิเวอร์พูลอยู่ถึง 14 คะแนนในช่วงเดือนมกราคม แต่สุดท้ายเรือใบสีฟ้าสามารถพลิกสถานการณ์แซงหน้าคว้าแชมป์ลีกได้สำเร็จ สถิติบ่งบอกว่าแมนซิตี้ไม่เคยแพ้เกมในช่วงท้ายฤดูกาลนับตั้งแต่เดือนเมษายน มาแล้ว 14 เกมติดต่อกัน ฟอร์มการเล่นที่ร้อนแรงในช่วงท้ายฤดูกาลแมนซิตี้จึงกลายเป็นทีมที่น่ากลัวสำหรับคู่แข่งในเส้นทางลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ อย่างไรก็ตามอาร์เซนอลจ่าฝูงปัจจุบันยังมีโอกาสคว้าแชมป์ด้วยตัวเองเพียงแค่รักษาความคงเส้นไว้ให้ได้และห้ามแพ้ตลอดนัดที่เหลือ การแข่งขันแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้จึงดุเดือดและสูสีจนวินาทีสุดท้ายอย่างแน่นอน